สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาเชิญชวนพวกเราทุกคน ร่วมบริจาคมหาทานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยชาติบ้านเมืองค่ะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ซึ่งสืบสานพระราชปณิธาน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และวันสร้างสุขโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด เชิญชวนชาวไทยและชาวเทศ บริจาคมหาทานอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชาติ ระดมทุนจัดซื้อเวชภัณฑ์ ยาต้านไวรัส อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และโรงพยาบาลทั่วประเทศ สามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี เก้า สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เก้า ชื่อบัญชี มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ การช่วยชาติในกรณีพิเศษนี้ สามารถนำหักลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า นี่คือ ไอ ดี ไลน์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ สามารถขอใบเสร็จได้ที่นี่เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเราสามารถผลิตวัคซีนจากใบยาคือพืชได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เพียงแต่เราขาดเงินทุนในการสนับสนุนตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องระดมเงินทุนช่วยกันนะคะ วัคซีนเพื่อคนไทย มูลนิธิ ซี ยู Enterprise โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ผลิตโดยลูกหลานชาวไทยค่ะ ซึ่งเป็นวัคซีนผลิตจากใบยา มีความปลอดภัยต่อชีวิตของมนุษย์สูงมากค่ะ เพื่อชาวไทยและลูกหลานชาวไทยโดยแท้จริง ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาจามจุรีสแควร์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ซี ยู Enterprise เลขที่บัญชี หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์ หนึ่
หนึ่งเก้าสี่หก ศูนย์ ประเภทบัญชี กระแสรายวัน หากเราบริจาค ห้าร้อย บาท สามารถแจ้งเลขที่บัตรประชาชน เพื่อจองสิทธิ์ในการรับวัคซีนปลายปีนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเรามีไม่ถึง ห้าร้อย บาท สามารถร่วมมือกันคนละไม้คนละมือค่ะ ยี่สิบ สามสิบ คนละร้อย สองร้อย ก็ได้ค่ะ เพื่อวัคซีนนี้จะเป็นวัคซีนของชาวไทยโดยแท้จริง เพื่อคนไทยและลูกหลานชาวไทยจะมีความปลอดภัยในโควิด สิบเก้า ในอนาคตนี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูมาเชิญชวนพวกเราทุกเชื้อชาติทุกศาสนา สามารถบริจาคได้ไม่มีการแบ่งชนชั้นค่ะ เลือกบริจาคที่เราต้องการนะคะ หรือจะบริจาคได้ทั้งสองแบบค่ะ และในที่นี้นะคะ มาม่าบลูขออนุโมทนาบุญกับลุงสเตฟาน อาจารย์เอกนัทหรืออาจารย์มะลิ และอาจารย์แบทวิดีโอสคูลที่ได้ร่วมบริจาคเพื่อชาติในครั้งนี้ค่ะ และในครั้งนี้มาม่าบลูขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่จะร่วมบริจาคเพื่อช่วยชาติร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ณตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับโควิดมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ป่วยก็มีแล้ว เราหันหน้ามาหากันร่วมด้วยช่วยกันเถอะค่ะ ตอนนี้ประเทศชาติต้องการพวกเราค่ะ มาร่วมแรงร่วมใจบริจาคคนละไม้คนละมือค่ะ มากน้อยแล้วแต่กำลังที่เราสามารถจะช่วยได้ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ